ไปต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนสอนใจน้องนี้ห้ำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับคืนมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหาใหม่เห็นใจคนรอบ้างบ่นอ อาย อายบอกเคยจางแต่ตัวน้องลาก็ห่างไกล แต่ก็ยัง ฟังใจ หลายปีผ่านไป น้องยังคอยท่า ตะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมาอยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ ขอเสียงคนอีสานด้วยจ้า คนละรอเดี๋ยวมันพอละโนอาย โนอายหรือทางใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนละใครสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดสุอย่างสั่งมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้มแต่เผือกเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มีอายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอายสั่งลืมไหลคักแท้นอคนเก่านั่งทนเหงาท่าเจ้าเสมอเกือบเป็นตาย ทนตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเดี๋ยวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มือใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อายขึ้นมา กลับคืนมาหา สาวนา คอยรอ ขอบคุณค่ะ
ชัวร์
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ที่ทิมเพิ่นไปเครื่องกลางทางจังสิเนาะ
เราร้องเพลงเดียวแล้วก็กลับ
ไม่ใช่เรื่องร้องรู้ว่าคิดถึงอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยวก็ได้เจอ <laughs>
เปิดทางให้แล้วเอาใหญ่เลยนะ
อ่า
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ แอนอรดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ณที่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเสียงปรบมือ
ครับผม อ่า
ขอบคุณรอยยิ้มที่มอบให้ด้วยนะคะหลายๆคนมารอกันตั้งแต่หกโมงเย็นก็มีนะคะ
ครับผม ใช่แล้ว
ใช
บางค่นยอมแบบว่าอ่า
ยอมอะไร
ลางานเลย
ลางาน
ลางานแบบไม่เข้างานเลย
วันนี้วันวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์
มีมีคนหยุดงานวันอาทิตย์เนี่ยมี
เหรอ
มี
มีไหมคะมีใครลางานไหมคะ
อ่าเห็นบ่น่ะ
เออเออเอาผ่านผ่านโอเค
โอ้เกือบตลอด
พี่เขาบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอย่ามาพูด เออ
<laughs>
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกาชาดบางบัวทองด้วยนะคะวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะคะขอบคุณพี่เคขอบคุณทีมงานผู้จัดที่ให้โอกาสกับอรดีแบนด์ได้มามอบความสนุกสนานนะคะ
ใช่แล้ว อ่า ครับผม
วันนี้ เต็มอิ่มกับพวกเรา
ใช่แล้วครับผม
อย่างแน่นอนไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานนะคะ อันอันอันนี้มีโต๊ะกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเดินมาเฉยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
หนูตกใจหมดนึกว่าโต๊ะว่าง
อ่า
นะคะเลขเข้ามา